ทหารพราน สิบสอง นาย นครอาถรรพ์ที่ชายแดน ร้อยเอกพิชิตนำทหารพรานชุดเฉพาะกิจจำนวน สิบสอง นาย ออกปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนและค้นหาเส้นทางหลบหนี ของขบวนการค้ายาเสพติดตามแนวชายแดน ในเขตป่าลึกที่ถูกเรียกว่า หุบเขาเงาไม้ เขตนี้เป็นที่รู้กันดีว่า มีภูมิประเทศซับซ้อน และมีตำนานเรื่องเมืองลับแลที่เล่าขานกันมานาน ชุดลาดตระเวนประกอบด้วย ร้อยเอกพิชิต ผู้กอง ผู้นำที่เคร่งครัด และมีประสบการณ์สูง จ่าสิบเอกก้อง มือปืนที่เก่งกาจและเป็นรองหัวหน้าชุด สิบเอกอีกสิบนาย ทหารพรานผู้ชำนาญการรบและมีใจที่กล้าหาญ พวกเขาเดินทางลึกเข้าสู่ป่าเป็นวันที่สี่ สภาพป่าเริ่มหนาทึบจนผิดปกติ ต้นไม้สูงใหญ่มีเถาวัลย์พันกัน จนแสงอาทิตย์ส่องลงมาไม่ถึง ผืนดินชุ่มชื้นและมีหมอกจางๆปกคลุมตลอดเวลา ทั้งที่ยังเป็นช่วงกลางวันแสกๆ ในระหว่างการเดินทางพลปานสังเกตเห็นร่องรอยการเดินเท้าที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ในป่าทึบขนาดนี้ มันเป็นรอยเท้าของผู้หญิงที่สวมรองเท้าแตะสาน ซึ่งไม่น่าจะมีใครเข้ามาในเขตป่าลึกขนาดนี้ได้ ผู้กองครับ ดูนี่สิครับ รอยเท้าผู้หญิง พลปานรายงาน ร้อยเอกพิชิตสั่งให้หยุดพักและตรวจสอบร่องรอย รอยเท้าเหล่านี้มุ่งหน้าไปยังทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นทิศที่แผนที่ไม่ได้ระบุว่าเป็นเส้นทางหลักใดๆ ร้อยเอกพิชิตรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะตามรอยขบวนการผู้ร้ายทำให้เขาตัดสินใจเดินตามรอยนั้นไป หลังจากเดินตามรอยไปได้ราวชั่วโมง หมอกก็เริ่มหนาขึ้นจนมองเห็นได้ไม่เกินห้าเมตร ทันใดนั้น จากก้องก็รู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ ผู้กองครับ พลแก้วหายไปครับ จากก้องรายงานด้วยเสียงร้อนรน พวกเขาหันไปมองข้างหลัง พลแก้วซึ่งเป็นนายทหารที่เดินอยู่ท้ายสุดของแถว ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีเสียงการต่อสู้ ราวกับว่าเขาถูกฉุดหายไปในอากาศ ร้อยเอกพิชิต สั่งให้ทุกคนรวมกลุ่มเป็นวงกลมและเตรียมพร้อมรบ พวกเขาค้นหาบริเวณรอบๆอย่างละเอียด แต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆของพลแก้วเลยแม้แต่น้อย เราเจอทางเข้าเมืองลับแลแล้ว ร้อยเอกพิชิตกระซิบเสียงเครียด ทุกคนระวังให้ดี อย่าแตกแถวเป็นอันขาด เมื่อหมอกจางลงเล็กน้อย สิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง พวกเขายืนอยู่หน้ากำแพงหินสูงใหญ่ ที่ถูกปกคลุมด้วยมอสหนาแน่น มีซุ้มประตูทางเข้าที่ทำจากไม้เก่าแก่สลักลวดลายวิจิตรบรรจง และมีป้ายไม้เก่าคร่ำคราเขียนว่า บ้านมณีมายา พวกเขาตัดสินใจเดินเข้าไปในเมืองอย่างระมัดระวัง ภายในเมืองเต็มไปด้วยบ้านเรือนไม้เก่าที่ถูกทิ้งร้าง แต่กลับดูสะอาดสะอ้านผิดปกติ ไม่มีฝุ่น ไม่มีหยากไย่ ราวกับว่ามีคนคอยดูแลอยู่ตลอดเวลา กลิ่นหอมคล้ายดอกไม้ป่าโชยมาเป็นระยะ ซึ่งแตกต่างจากกลิ่นสาบของป่าโดยสิ้นเชิง ในขณะที่เดินผ่านศาลาเก่ากลางหมู่บ้าน พลโชติที่เดินอยู่ข้างร้อยเอกพิชิต ก็ทรุดตัวลงกับพื้น เขามีอาการตาเหลือก น้ำลายฟูมปาก และพูดจาไม่รู้เรื่อง แม่ แม่ แม่มาแล้ว แม่มารับ ก่อนที่ใครจะช่วยอะไรได้ พลโชติก็หายวับตนไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนทหารอีกสิบนาย ทิ้งไว้แต่ปืนไรเฟิลและกระเป๋าเป้ของเขาที่พื้น ร้อยเอกพิชิต รู้ทันทีว่า ผีในเมืองนี้กำลังล่อลวงพวกเขาด้วยภาพมายาที่เกี่ยวข้องกับคนที่รัก เพื่อให้จิตใจไขว้เขวแล้วฉุดเอาไป ทหารพรานสิบสองนาย เหลือเพียงสิบนายแล้วในตอนนี้ เมื่อเข้าสู่ช่วงพลบค่ำบรรยากาศในบ้านมณีมายายิ่งทวีความน่าสะพรึงกลัวมากขึ้น ร้อยเอกพิชิตสั่งให้ทุกคนหาที่ตั้งรับในอาคารไม้หลังใหญ่ที่ดูมั่นคงที่สุด พวกเขาจุดตะเกียงและใช้ปืนเป็นที่กำบังรอบทิศ ทันใดนั้น เสียงกระซิบก็ดังขึ้นจากทุกทิศทาง มันเป็นเสียงที่คุ้นเคยสำหรับทุกคน เสียงเรียกชื่อจากคนรัก จากลูกเมีย จากพ่อแม่ที่จากไป พี่ก้อง กลับบ้านเถอะ พลอยรอพี่อยู่นะ เสียงหวานของภรรยาจากก้องดังขึ้นจากนอกหน้าต่าง ลูก มาหาแม่สิลูก แม่ไม่ได้เจอแกนานแล้ว เสียงของแม่ร้อยเอกพิชิตดังขึ้นจากมุมมืดในห้อง ทุกคนเริ่มมีอาการกระสับกระส่าย จากก้องพยายามจะลุกไปที่หน้าต่าง แต่ร้อยเอกพิชิตรีบคว้าแขนไว้ จ้า ตั้งสติ นี่คือการล่อลวง ถ้ามึงออกไป มึงจะหายเหมือนไอ้แก้วกับไอ้โชติ จากก้องตัวสั่นเทิมด้วยความสับสน ระหว่างความรักและความกลัว เขาพยายามต่อสู้กับภาพมายาที่เห็นภรรยายืนยิ้มอยู่ตรงประตู การต่อสู้กับภาพหลอนดำเนินไปตลอดทั้งคืน เมื่อรุ่งสางมาถึง ซึ่งเป็นเช้าที่แสงแดดยังคงอ่อนแรงและหมอกยังคงปกคลุมหนาแน่น พลชาวและพลเลิศที่ถูกผูกเชือกไว้กับเสา และมีเพื่อนทหารคอยเฝ้า ได้หายตัวไปอย่างลึกลับขณะที่ทุกคนเผลองีบหลับ เชือกที่ผูกไว้ยังคงอยู่ แต่ตัวคนหายไปแล้ว ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีเสียงกรีดร้อง การหายตัวไปอย่างต่อเนื่อง เริ่มส่งผลต่อขวัญและกำลังใจของชุดปฏิบัติการ เราต้องไปจากที่นี่ พลมั่นร้องออกมาอย่างหวาดกลัว เราจะตายกันหมด ร้อยเอกพิชิตพยายามรวบรวมสติที่เหลืออยู่ของทุกคน เขานับจำนวนทหารพราน เหลือแปดนาย ร้อยเอกพิชิตตัดสินใจว่าการอยู่เฉยๆรอการล่อลวง จะยิ่งทำให้ทุกคนตายทั้งหมด เขาจึงตัดสินใจพาทหารที่เหลือหนีออกจากเมืองลับแลแห่งนี้ แต่พวกเขาต้องหาทางออกที่แตกต่างจากทางที่เข้ามา พวกเขาเดินลึกเข้าไปในเมืองเพื่อหาทางทะลุออกไปอีกด้านหนึ่งของหุบเขา พวกเขามาถึงลานกว้างที่มีบ่อน้ำเก่าตั้งอยู่ตรงกลาง บ่อน้ำนั้นมีน้ำใสสะอาดผิดปกติ และมีกลิ่นหอมแรงกว่าที่อื่น จากก้องและพลมั่นที่อยู่ใกล้บ่อน้ำที่สุด จู่ๆก็หยุดนิ่ง ดวงตาเบิกกว้าง นั่นสร้อยข้อมือของลูกฉัน พลมั่นพูดด้วยเสียงแผ่วเบา และยื่นมือลงไปในบ่อน้ำทันที ร้อยเอกพิชิตพยายามดึงเขาไว้ แต่พลมั่นดิ้นรนอย่างรุนแรงและตกลงไปในบ่อ น้ำในบ่อไม่ได้ลึกมาก แต่เมื่อพลมั่นตกลงไป น้ำกลับเริ่มเดือด และมีไอน้ำสีดำพวยพุ่งขึ้น และพลมั่นก็หายตัวไปทันที จากก้องที่เห็นเหตุการณ์ก็ทรุดลงด้วยความหวาดกลัว ในขณะที่พลไวที่อยู่ข้างๆเขา ถูกเงาดำขนาดใหญ่ ฉุดกระชากจากด้านบนของหลังคาลงมาอย่างรวดเร็ว เสียงกระดูกแตกหักดังครืนเดียว และพลไวก็หายไปพร้อมกับเงา ทหารพรานสิบสองนาย บัดนี้เหลือหกนาย ร้อยเอกพิชิต จ่าก้อง พลยืน พลชาญ พลพล และพลโต ถูกบีบให้ถอยกลับมาตั้งรับในซอกอาคารเก่าที่พังทลาย พวกเขาทั้งเหนื่อยล้า หวาดกลัวและหมดหวัง การหายไปอย่างต่อเนื่องของเพื่อนร่วมทีมทำให้พวกเขาเริ่มขาดสติ พวกเขาแทบจะไม่กล้าหลับตา เพราะกลัวว่าจะตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองอยู่คนเดียว พลพลเริ่มร้องไห้คร่ำครวญและกล่าวโทษตัวเองที่ไม่สามารถช่วยเพื่อนได้ ร้อยเอกพิชิตเองก็รู้สึกเหมือนถูกกดดันจากความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง เขาเหลือบไปเห็นรอยสักยันต์ที่ต้นแขนของจากก้อง และนึกถึงความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ที่ตาคำเคยสอนให้ชุดลาดตระเวนชุดอื่นๆ แต่พวกเขาไม่มีเครื่องรางหรือผู้มีความรู้ติดตัวมาเลย ขณะที่ความมืดกำลังคืบคลานเข้ามาอีกครั้ง และเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นเพื่อล่อลวงเหยื่อรายต่อไป จู่ๆก็มีเสียงสวดมนต์ดังมาจากทางทิศใต้ของเมืองลับแล เสียงนั้นดังชัดเจนและกังวาน แม้จะมีหมอกและเสียงกระซิบแทรกอยู่ก็ตาม พระภิกษุรูปหนึ่ง ในชุดจีวรที่เปื้อนฝุ่นจากการธุดงค์ปรากฏตัวขึ้นที่ปากทางเข้าเมืองลับแล ท่านเดินอย่างสงบและช้าๆ โดยมีบาตรเหล็กในมือ และถือไม้เท้าที่มีห่วงเหล็กกระทบกันเป็นจังหวะ ผีในเมืองลับแลดูเหมือนจะเกรงกลัวแสงธรรมที่แผ่ออกมาจากพระอาจารย์รูปนี้ เสียงกระซิบและภาพหลอนที่เคยรุนแรง กลับเงียบสงบลงอย่างผิดปกติ ร้อยเอกพิชิตรีบพาทหารพรานทั้งหกวิ่งเข้าไปหาพระอาจารย์รูปนั้นทันที ท่านอาจารย์ได้โปรดช่วยพวกกระผมด้วยครับ พวกกระผมหลงเข้ามาในเมืองอาถรรพ์นี้ เพื่อนๆหายไปหมดแล้ว ร้อยเอกพิชิตทรุดตัวลงกราบด้วยความเคารพ พระอาจารย์มองดูทหารพรานทั้งหกอย่างเมตตา ท่านยิ้มอย่างอ่อนโยนและกล่าวว่า โยมทั้งหลาย จิตที่ยึดติด ย่อมถูกผีในที่นี้ล่อลวง เมืองนี้คือที่กักขังดวงวิญญาณที่มีความรัก ความโลภ และความแค้นเป็นเครื่องพันธนาการ พระอาจารย์ไม่รอช้า ท่านเริ่มเดินนำทหารทั้งหกไปรอบๆบริเวณที่พวกเขากำลังซ่อนตัว และเริ่มสวดมนต์บทอิติปิโสภควา และบทแผ่เมตตา เสียงสวดดังกังวานไปทั่วเมืองลับแล ทุกครั้งที่บทสวดดังขึ้น อาคารไม้เก่าๆ ก็ดูเหมือนจะสั่นสไหว ผีที่เคยออกมาหลอกหลอน ก็ต้องถอยร่นกลับเข้าไปในความมืด พวกเขาไม่สามารถเข้าใกล้แสงธรรมที่เปล่งออกมาจากพระอาจารย์ได้ พระอาจารย์ใช้ไม้เท้าเคาะพื้นสามครั้งที่หน้าประตูทางออก ที่พวกเขาเข้ามาก่อนหน้านี้ และกล่าวว่า วิญญาณใดที่ยังไม่บรรลุธรรม จงอยู่ในที่ของตน อย่าได้รบกวนผู้ที่ยังมีหน้าที่ไปปฏิบัติการงานของบ้านเมืองเลย ประตูที่เคยดูมืดมิดและเต็มไปด้วยหมอก ก็ปรากฏแสงสว่างขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ เป็นทางออกที่ชัดเจน ร้อยเอกพิชิตนำทหารที่เหลืออีกหกนาย ออกจากบ้านมณีมายาทันที โดยมีพระอาจารย์เดินนำอยู่ข้างหน้า เมื่อก้าวออกจากกำแพงหิน หมอกก็จางหายไปอย่างรวดเร็ว และแสงแดดก็สาดส่องเข้ามาในป่าอีกครั้ง พวกเขาทิ้งเมืองลับแลไว้เบื้องหลัง และเดินทางตามพระอาจารย์ไปพักฟื้นที่เพิงพักธุดงค์ของท่าน ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากเมืองอาถรรพ์ไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร พระอาจารย์ให้ทหารที่เหลือนั่งสมาธิและท่องบทสวดมนต์เพื่อชำระจิตใจที่ถูกความกลัวเข้าครอบงำ ท่านเน้นย้ำถึงเรื่องสติและความไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุด พวกโยมต้องไม่ลืมเพื่อนที่หายไป แต่จงจำไว้ว่า ความตายไม่ใช่จุดจบของการปฏิบัติหน้าที่ พวกโยมต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ เพื่อทำความดีให้สมกับที่ได้รับโอกาสกลับมา หลังจากพักฟื้นร่างกายและจิตใจได้สามวัน ทหารพรานทั้งหกก็แข็งแรงขึ้น ร้อยเอกพิชิตตัดสินใจว่า พวกเขาไม่สามารถทิ้งภารกิจได้ และไม่สามารถทิ้งเรื่องราวของเพื่อนที่หายไปไว้เบื้องหลังได้ ร้อยเอกพิชิต มอบหมายให้พลทลายืน และพลทลานชาญ กลับไปรายงานที่ค่าย เพื่อแจ้งเรื่องการสูญหายของเพื่อนทหาร และร้องขอผู้เชี่ยวชาญด้านไสยเวทมาจัดการกับเมืองลับแลแห่งนี้ ส่วนร้อยเอกพิชิต จากก้อง พลพลันพล และพลทลันโต ตัดสินใจสานต่อภารกิจค้นหาเส้นทางของผู้ค้ายาเสพติดต่อไป แม้จะเหลือเพียงสี่นาย แต่ความมุ่งมั่นของพวกเขากลับแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม เพราะได้รับทั้งประสบการณ์และบทเรียนจากเมืองลับแล ก่อนจากกัน พระอาจารย์ได้มอบพระเครื่องเก่าแก่ และสายสิญจน์ที่ผ่านการปลุกเสกแล้วให้กับร้อยเอกพิชิตและทหารที่เหลือ ท่านให้สัญญาว่าจะกลับไปทำพิธีสวดมนต์เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณของเมืองลับแลแห่งนี้ ร้อยเอกพิชิตและทหารที่เหลือสามนาย เดินหน้าเข้าสู่ป่าลึกอีกครั้ง พวกเขาไม่ได้พึ่งพาแต่เพียงอาวุธปืนอีกต่อไป แต่ยังพึ่งพาพลังแห่งสติและธรรมะที่ได้รับจากพระอาจารย์ด้วย การลาดตระเวนของพวกเขาเปลี่ยนไป พวกเขาเดินอย่างเงียบสงบ ไม่เร่งรีบ และมีการสังเกตสิ่งรอบข้างด้วยความเข้าใจในธรรมชาติ และจิตวิญญาณของป่า ไม่กี่วันต่อมา พวกเขาก็ค้นพบเส้นทางลับของขบวนการค้ายาเสพติด และสามารถส่งข้อมูลสำคัญกลับไปยังค่ายได้สำเร็จ ภารกิจบรรลุผล แม้จะต้องแลกมาด้วยความสูญเสียใหญ่หลวง ร้อยเอกพิชิตมองไปยังแนวป่าทึบเบื้องหน้า ในใจของเขารับรู้ถึงความจริงที่ว่า การเป็นทหารพรานไม่ได้หมายถึงการรบกับคนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการรบกับสิ่งลี้ลับและจิตใจของตนเองด้วย
ขอบคุณที่รับชม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ